นี่ครับพี่น้องเบิ่งเอาครับผม
โอ้ยกล้วยหนัก
เบิ่งเด้อครับพี่น้องได้ห้ามซ่องครับ เห็นยังอยู่แม่
โอ้ยล้างคาไปส่งลูกค้าจ้ะ
ล้างขาดิลูกค้าสั่งดิ
จ้า จ้าลูกค้าสั่งจ้ะ
เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งขา ขาสวยๆครับ อยู่ส่วนครับผม
มื้อนี้บ่ได้ไปหาอยู่หากินมื้อนี้ กล้วยมันเคี้ยใหญ่มันก็เฮิมแล้วพุ่นน่ะเลี้ยงเออเฮ้อ เดี๋ยวกล้วยลงบวมซะก่อนมื้อนี้ สิตัดกล้วยลง มื้อหน้าจังสิไปหากินไหม เอ้า บัดนี้
อ๋อเบิ่งกล้วยมันนะ
จ้า ที่มาเอาไม้ออกซอยปลาใหญ่อ้วนจ้ะกล้วยมันเขี่ยใหญ่มันเหี่ยวออกบ่ได้จ้ะก็เลยไม่เฮ็ดซอยกันจ้ะมื้อเนี้ย กล้วยเขี่ยใหญ่มันสุกแล้วจ้า
เขียวว่าไงพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อ ไม้สี่ห้าอันครับผม
เจ้าสิตัดหรือข่อยสิตัดเดี๋ยวใช่ว่าเดี๋ยว
คำอยู่เขียวใหญ่เขียวใหญ่ครับพี่น้องเบิ่งเอาครับผม
ตะเบี้ยกับพวกน้อยๆนึง
มื้อนี้บ่ได้ไปออกลาครับผม
เอาดีๆเอาดีๆ
โอ้ย กะอุบาทผู้รู้เว้ยพูดแล้ว
เบิ่งเอาครับพี่น้อง
โอ้ยหนักแต่ว่า
เบิ่งครับพี่น้อง
มาตั้งไว้ โอ้ยกล้วยหนัก
เบิ่งเด้อครับพี่น้องได้ห้ามซองครับผม
เอาบ่ไหวจ้ะ กล้วยแก่ใหญ่เกิน
ได้ห้ามซองครับ
แต่ต้องมาเบิงนะเบิงแล้วมีอยู่เก้าวีจ้ะ กล้วยเขี่ยใหญ่จ้ะแล้วทายให้พี่ให้น้องเบิงจ้า มันเขี่ยใหญ่ดีจ้ะ แล้วอันเทียหน้ากันได้เบิงแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงได้เลยจ้าอยู่ช่องอันทางลินที่อีสานจ้า
ครับฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานฮังรินถิ่นอีสานในเด้อครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ